ก่อยซับๆนั่นน้อยเราจริงจริงจริงน้อยจะปุ่นข้างมันน่ะ
หมอทำนายว่า
เดี๋ยวอ่ะ
ปีหน้าจะท่วม
น่ะเหมาะดี คุณก็ไม่ถ่ายเลยเอาเถอะบน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออถ่ายแล้วนะ ถ่ายนั่นเรื่องป้นบินนั่นนั่น
อืม <laughs>
บินหน้ามาพอกล้อง
จะมาถ่ายนี่เดี๋ยวจะไปถ่ายปุ่นตัวเดี๋ยวเอาไปลง
อ๋ออะไร
เออเอาไปลงเฟซบุ๊ก เนี่ยเดี๋ยวปลูกผักกาดนี่งามเลยอายันเนี่ย
แรกอ่ะเดี๋ยวจะอาจะมาสดพวกนี้ดู
โอ้ มันผักกาดดูน้ำโอ้ยน้ำเต็มหมดเลย
ดูแดงอันตรายเลยดู
นี่นะคะตัวไอ้ข้าง
ไปอยู่รูปลายผู้ไหนฮะแน่แน่แน่ตอีบมันนิ่มน่ะ
เขาใช้ทำส ผสมอาหารสีทาบ้าน
ลงไปก่อนนี่
ใช้ทำประโยชน์หลายอย่าง หลายปีที่แล้วข้างก็จะไม่ค่อยติดนะคะ เพราะอากาศมันร้อนเกินแต่ปีนี้ฝนตกดี
เอาหยาไปอยู่พ่อหรือมันแตกเตี้ยหรือมันแตกเตี้ยอยู่แจงนี่แน่
กิโลตะเฮอกออายัด
จะดูว่าไปเอ้ยมันมันมันมุนี่ก็
ฮะ กิโลละร้อยสามสิบเจ็ดบาท
นั่นอะไรนั่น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 
เดี๋ยวเขาก็จะตัดเป็นป้องๆเงี้ย
เออ
เอาไป ห้อยตรงต้นจามจุรีหรือต้นฉำชา
ดูดู
ข้างเจ้า
เออปีหน้าก็จะ
การลบ การลบมาไปข้างเจ้า
ปีหน้าก็จะนี่ใหม่
เจ้าหอย มึงจะไปเดียดมึงอย่าบ้ามึงคนป่าลูก
ซีดไอ้ยานั่น
ขีดอันหน้ากาแตนกันดูแตน
ยากันยง
ห้ามหลวมนะ
แล้วยาซีดอะ
เอาไปก่อน
ใบก่อน อ่าตัดเข้าไป
ทำไปก่อนได้เฉย
<laughs>
แต่กันเผากับยูนิ่มได้
เปล่าอุ้ย น้ำยังเหลือเยอะแยะเลยดูพี่ลี่น้ำน้องขึ้นถึงไหนนี่
น้ำเหลือนัก น้ำเหลือนักปีเนี่ย
น้ำน้องถึงไหน
ฮะ
น้ำน้องถึงไหน
นี่ถึงบนเนี่ย
กุดดำเลย
เออ
เนี่ยดูค่ะ
มาเกิดคนเดียวกัน ถ่ายก่อน โอ้จัดงามแล้วนี่อันนี้อาจารย์เป็นคนปล่อยนะ ฮะ
เป็นคนต้นเขาเป็นคนปล่อย
อืม ตัดไปเดี๋ยวจะไปอันถมน้ำมันก่อนเราจะไปบรรลัยแหม
ถ้ามันรอหาเฮานะ คนเถอะ
เออ
สองหน้าเลยอะ
<laughs>
เจ้า จุดไฟอัน เครื่องเพียงเนี่ยบะ
โอ้ไฟมันท่าไฟมัน
จุดเพียงไฟอย่างเครื่องเพียงบ้านนั้นนี่ไงบ่ บ้านเหนียเนี่ย จุดเอาไฟอันไม่ลง
บางทีก็ใครเนี่ย น่าครูจะได้ว่าโอ้นักเรียนอย่ามาขยันนี่นะมือเปื้อนข้าง มันรู้หนูดีเนาะ <laughs> อะไรเราตีนี่ผมเรายังเอานี่เสียดายมันกันเลย อ่ะ
อาป่ะเพดอกเพชรออกอ่ะ
ออกกา
เออ
เฮ็ดอย่างอื่นนะเออ มันเป็นเฮ็ดเพิ่งหวานมันดิ
เออ
เออ
มันมีให้ป้อนอย่างมันเฮาอ่ะ
เฮ็ดยังมันหอมค่อยมีเฮ็ดแดงน้อยๆก็มีแต่มันกินหอมมีหันแต่
เฮ็ดโคนมีป่ะ
เฮ็ดคนบางคนก็ว่ามีแต่มันเคยหันหอ
เออ
กว่ามันเบียร์บางทีมันเหมือนเฮ็ดคนแต่มันเบียร์ก็มี นี่น้องบิ๊ก เดี๋ยวก่อน หาขังเนี่ย ทางออก อืม
นานนะจ้างเหล้าขวด
แพ้
นานจ้างเหล้าขวด ว่าเรื่องของเขา
ท่านใหม่กะ อืม
งานของเขาเหรอ
พอทำไปแหนมมา
อะไรก็
พอทำเปิ่นมากัน
โอ้ไปตรง
ไปต้อง ไปยังหยาต้อง
ไปเที่ยวคุณก็ขา
เออ
ตรงน้อย มันกลางเปงใกล้ดอน กลางไปหั่น
กิโลร้อยไปกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กินน้ำกันเจ้า เดี๋ยว
แต่ก่อนเป็นละอ่อนเป็นละอ่อนเขาก็มาเก็บแต่เหมือนมันกิโลกี่บาทเองบ่หลุดคนเฒ่าคนแก่แต่เหมือนได้บ่
อืม
อืม
เดี๋ยวที่